เออห้างจากเครื่องอย่างนี้
ราชดำรัส ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับนะฮะ ไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์ไม่จำเป็นนะครับนะฮะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับนะฮะนะฮะต้องขอกราบขอพระไทยนะครับทานเลยนะครับ ชมว่าอร่อยมากก็ขอขอบคุณมากนะครับนะฮะตอนนี้ ทางพชสพระนองของเรานะครับนะฮะมีโอกาสนะครับได้มา เยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องชาวประโคนชัยและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะฮะ แล้วก็ยังได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมาฝากด้วย นะครับ นะครับ จริงๆแล้วนะครับนะฮะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยพระองค์ท่านได้ เรียกว่าท่านได้เล็งเห็นแล้วก็ได้ศึกษามานานนะฮะตั้งแต่น่าจะประมาณสักปีสามแปดนะครับหรือ หรือปีหนึ่งเจ็ดนะครับนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับเนี่ยประมาณสักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดปีมาแล้วนะครับที่พระองค์ท่าน ได้ทรงเล็งเห็นความสำคัญนะครับ ของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้ว่าดีจริงนะครับนะฮะจะช่วยให้ประสบนิกรชาวไทยของท่านในสามารถอยู่กับธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนมีความมั่นคงในชีวิตนะครับนะฮะท่านจึงได้ นำมาเรียกว่าสร้างกระแสตั้งแต่เป็นต้นมานะครับแต่ว่าคนไทยเราเองเนี่ย
อำเภอแคนดงของเราเนี่ยครับได้ทำหน้าที่รณรงค์ในเรื่องของ
นะฮะ กลับไม่ค่อย
การลดภาวะโลกร้อน
ได้นำมาปฏิบัติกันอย่างจริงจังสักเท่าไหร่นะครับจนเมื่อประมาณสักปี
ให้เพื่อการถ่ายทอด ให้ความรู้กับพี่น้องชาวอำเภอ
ห้าหนึ่งและสองห้าหนึ่งนะครับนะฮะ
ประโคนชัยนะครับ
ก็ได้เสนอให้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่าน ของสมเด็จของเรานั้นเป็นต้นมานะครับนะฮะ ก็คือ
อำเภอแคนดงของเรานะครับก็รณรงค์ในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน นะครับเป็นการสื่อสารให้พี่น้องชาวอำเภอประโคนชัยได้รู้ได้รับทราบว่าการที่จะรณรงค์ลดโลกร้อนทำได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกที่เรานำเสนอก็คือการปั่นจักรยานแทนการขับขี่มอเตอร์ไซค์ และก็รถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะครับซึ่งจะเป็นก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ เราก็เลยรณรงค์ในเรื่องของการปั่นจักรยานแทน